สวัสดีครับ ผมช่างสำราญนะครับจากโรงกลึงทรัพย์สำราญสุรินทร์นะครับวันนี้เรานำ เป็นผลิตภัณฑ์รุ่นใหม่นะครับเป็นรุ่นเครื่องอัดเม็ดหน้าจานหกนิ้ว ที่เราดัดแปลงเป็นสามลูกกลิ้งนะครับผม วันนี้เราจะสาธิต
ไหน ขอดูลูกกลิ้งหน่อย ไม่ใช่ดึงอันนี้ออก
สามลูกกลิ้งนะครับผม มีช่องทางปิดเปิดนะครับ ตอนนี้เราจะสาธิตก็มี
มีอะไรบ้างคะ
ยาเนเปียบดนะครับ แล้วก็มี ข้าวเปลือก มีรำละเอียด นะครับผม
แล้วก็รำหยาบ
แล้วก็มีปุ๋ย ปุ๋ยคอกนะครับ อืม
ตัวนี้
อันนี้รำหยาบไม่ไม่ต้องผสมนะครับ อ่าเรามามามาคลุกกันก่อนนะครับ
อ่า
น้ำนิดนึง เอาน้ำนิดนึงจะเอา
พี่ออสน้ำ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 
นี่นะนี่ นั่นแหละนี่แหละ
นั่นแหละ
เทคลุกเคล้าให้ทั่ว คลุกเคล้าให้ทั่ว
ตอนนี้คลุกเคล้าให้ทั่วก่อนนะคะผสมน้ำนิดนึงนะคะ
อ่ะโอเคประมาณนี้นะครับ อ่ะจอดเริ่มเปิดเครื่อง
ตัวนี้มันน้อยไป
มาลองดูกันนะครับ ออกมาแล้วนะครับ ไปไป ตัดไปตรงนี้ มันมันดัน ออกเร็วมากเลยนะครับผม โอ้อะไรจะเร็วขนาดนี้ เป็นเม็ดสวยนะครับผม ต่อชั่วโมงน่าจะได้ประมาณหกเจ็ดร้อยกิโลนะครับ เร็วปี๊ดเลย อ่าลองอีกรอบก็ได้อ่าเพื่อความมัน เดี๋ยวนะขออีกรอบหนึ่ง ตัวเดิมก็ได้อ่ะ ดักปิดเจ้า ร้อนไหมครับร้อนไหม อ่าร้อนครับร้อน โอ้ต่อเนื่องต่อเนื่องต่อเนื่อง ออกเร็วมากเลยนะครับผม เป็นงานชิ้นใหม่นะครับจากโรงกลึงทรัพย์สำราญนะครับ เขาตัดก่อนตัดเลย จะตัด เสียงเงียบนะครับพอเวลาชิ้นงาน ลงเข้าไปอัดมัน เสียงจะเงียบนะครับ โอเค เร็วมากนะครับเร็วมากเลย อันนี้เตรียมงานให้ใครครับเนี่ย
ให้ลูกค้าจังหวัดเพชรบูรณ์ค่ะ
เพชรบูรณ์นะครับสั่งแล้วนะครับ
จะไปอัดขี้ไก่นะคะ
ที่ไปในวาในใน
ขี้ไก่ในฟาร์ม อูเม็ดสวย เม็ดสวยนะคะลูกค้า เดี๋ยว เดี๋ยวเรามาดูลูกกลิ้งกันนะคะ ค่ะลูกกลิ้งสามลูกนะคะ
เราจะมาทำความสะอาดการ
ต่อไปเราจะล้างรูนะคะใช้